ไอ้หมึกเหี้ยไอ้เหี้ยหมึกเหี้ยหมึกเอาเหี้ยหมึก เอาอีอืออือ อือ มาคึกมาคึก มาคึกมาคึกมาคึก อุ้ยเหี้ย ฮัลโหลสวัสดีด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในห้องช่องGrimmoireHeart ก็ตอนนี้ผมก็ได้เป็น support ช้างน้ำนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย thank you หลายๆวันนี้จะได้เป็น support ที่ดี เราก็ต้องไปเลนบนกับ เฮ้ยเราต้องไปเลนล่างกับ carry ใช่ไหม เราก็ต้องไปกับ carry อ่ะ ใช่กูต้องไปกับ carry เพื่อน เพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็น ปล่อยน้ำ เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาไม่เอาเลย อ๋อ โอ้ยเข้าไมค์ไว้เนี่ยเสียง สวย เปิดบัตรเป็นไงเปิดบัตร support เปิดบัตรอ่ะ เพื่อนจะตายเฮ้ยเพื่อนถอยเลยเพื่อนลิงมาลิงมา เพื่อนถอยเลยแทงให้เพื่อนเพื่อนมาเลยเพื่อนเพื่อนมาเลยต้องทิ้งเราไปเพื่อน เราไปเพื่อน เพื่อนมาเลยเพื่อนโอ้โห จะตายไหมวะ ไม่ตายหรอกเมื่อกี้เราช่วยเพื่อนไม่ได้ แต่เมื่อกี้เราก็ได้ first blood อ่ะ เขาบอกกันเหรอตรงนี้ เฮ้ย ฮัลโหลกาย ไอ้หมึกเหี้ยไอ้เหี้ยหมึกเหี้ยหมึกเอาเหี้ยหมึก เอาอีเอาเหี้ยหมึก กูแทงสวยเพื่อน แทงมีเอ๋อมีเลยอ่ะ สวยเพื่อน ไอ้กูเดินครับกูเดินตามเขาต่อยเลยเหี้ย เฮ้ย นักควาโดนว่ะ ลิงลิงเพื่อนลิงเพื่อน ไม่มึงไม่เฉย ไอ้เหี้ยเวล3ไปเลยเมื่อไหร่เวล4เนี่ย มาไอสัตว์กูเวล4แล้วเพื่อน บวกมากเลย support ครับ support เพื่อนเรียนเพื่อน เพื่อนโดนว่ะ กลับเล่นล่างครับ เฮ้ย โอ้ย สวย อียิงใหญ่เลยคุยแม่ง ปล่อยน้ำถอยครับถอย ปล่อยน้ำปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำเออเรื่องถอยแล้วเนี่ย เย็ด วิไม่ถอยหรอกเพื่อน พอนะเพื่อน ไปเพื่อนนู้นโดนแล้วเฮ้ยสวยเพื่อนเราแทงให้เราแทงให้ เอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อนสวยเอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อนเอาเลยยิงดิยิงไปเออ สวยเพื่อน สวย กูกลับแหละ Thank you guys. Thank you guys. เยี่ยมไปเลย ไอทอน อันนี้แรงนะครับบอกตามตรง โอ้โห นาคอสกูทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย โอเคเพื่อน ปล่อยน้ำอีก มันช้างน้ำที่น่ารักที่สุดในโลกเว้ยควาย อุ้ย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  ปล่อยน้ำ เฮ้ยเพื่อนนู้นมาดิมาดิ มา เพื่อน เพื่อนอะไรเพื่อน อุ้ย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  อ๋อ เพื่อน เพื่อน โอ้แย่จัดแย่จัด กูกลับเลยไอ้เหี้ย อ้าว เอาไปแล้วเหรอ โอ้ยไม่น่าเผยตัวเลย อ๋อ สวยเพื่อนสวย อุ้ยกูรอดกูรอด สวย ก็ตอนนี้ทีมเราได้มังกร เฮ้ยเพื่อนไม่โดน เอามัน มาคึกมาคึกเอามัน เอามันแทงแทง ไปสวย บัมมันบัมมัน ซัพพอร์ตที่ดีครับ สวย ขอเพื่อน โอ้ความกลาง สวย ลิงมาลิงมา คือยิงนิ่งอ่ะยิงนิ่งกันอย่างนี้ดิ ดูดิ เยี่ยมไปเลยเพื่อน เอามา ปล่อยน้ำดิปล่อยน้ำโคตรบ่อยไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเจ็บจังเลย ปล่อยน้ำกดเลนครับกดเลน เราเป็นแข้งทั้งแข้งและ support ครับตอนนี้ อุ้ยกูโดนเนี่ย ปลากูมาฐานะไอ้ควาย แต่ให้เพื่อนเพื่อนโอ้ยตายแต่ กูแตก กูแตก นครหลายคอมหน้าสวยเพื่อน ไอ้มาร์คคึกนี่แม่งมันคึกเกินไปได้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ สวย ไอ้ตานี้แม่งเจอแต่สุดยอดเลยอ่ะทีมตรงฝ่ายตรงข้ามอ่ะ เออ กูมาแล้วเพื่อนแล้ว อือหือ เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย ดิสอิทเยี่ยมไปเลย ปะน้ำ มันทำเหี้ยอะไรมันทำเหี้ยอะไรฮะ มันไปเดินช้างข้ามไหมพี่โอ้ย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 เจ็บจังเลย โอ้ย โอ้ย หนีเพื่อนหนีเพื่อนหนีแม่ เฮ้ย Hey guy. Hey guy. Come on, bro. I'm tank. โอ้ยเพื่อน มาคึกมาคึก มาคึกมาคึกมาคึก อุ้ยไอ้เหี้ย อ้าวยินเฉยเฮ้ย อ๋อยินเฉย แล้วยืนเฉยครับ เฮ้ยเพื่อน โอ้ย นายสายนาคอสเสือเพื่อน
An enemy has been defeated.
มามารวมไอ้สัตว์ เลยไม่ไหวแล้วไอ้เนี่ย รวมเถอะ ไอ้ทอน พลัก ทอนพลัก เอาเกียร์ได้หรอกเพื่อน เสือเพื่อน โอ้หมูโอ้ยเฮ้ย เพื่อนกำลังไป อังคม เฮ้ย
Tower has been destroyed.
อะไรอ่ะโอ้ยเจ็บจังเลย Come on boy Come on
Tower has been destroyed.
ไอ้ที่เครื่องอยู่นี่มา
An enemy has been defeated.
ที่ไอ้ไฟ มาที่ โดนมาดี ล้างบัฟครับล้างบัฟ ไปเพื่อนกูโดดอย่างนี้ไหนช้างกระโดดแล้วไงไอ้เหี้ย ปล่อยน้ำตายมึงรอดมึงรอด เยี่ยมไปเลยเพื่อน ดันเตะสัตว์ขอร้อง คิด นั่นมากของฉัน โอ้ คิด เดินเร็วหน่อยกูเดินเร็วมือเนี่ยเฮ้ย มีเพื่อนทอน สวยเพื่อน กลางเลยเพื่อน โอ้ อุ้ย ไปน้ำ เฮ้ยโอ้โหแรงเยี่ยทอนเขาแรง กูลองบัฟครับกูไม่โดนครับ มึงดีสัตว์กูโดนซับทอนตลอดไอ้เหี้ยมึงมาดิ เฮ้ย วู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงยิงเฮ้ยลิงมาลิงมา ตอนระวังทอน เอาละ มีความเจ็บสิครับ มันเพื่อน พร้อมบวกเสมอเพื่อน มาเลยมาเลยมาเลย ไอ้เหี้ย support ข้าวห้าวอ่ะโอ้แหละห้าสุดละ เอามาเอามา อืออือ อือ อืองาน support ฆ่าได้อ่ะ เย้ อุ้ยอุ้ย โอ้ย ยิงไอ้เว้ยเอ้าโอ้โหมีตัวซ้อน เฮ้ย ทีนี้เรื่องออกไอสัตว์ โอ้กูโอ้ย กูจะอัดมากูจะอัดตอนกูแพ้แล้วเหรอ เฮ้ย ตอนนี้เพื่อนไปเลยเพื่อน ตอนนี้เพื่อน โอ้โหคุย
An ally has been defeated.
โอ้ย ตึงเฉย ไอ้ว่าจะไม่ตึงนะ อ๋อโดนแล้วเหรอ บวกบวกบวก สวยเพื่อนสวย หนีอ่ะควายก็ไม่ให้มันหนี โอ้เพื่อนไปตามเฮ้ยเพื่อนไปตามเพื่อนไปตามกู เอามาที่กันแล้วทุกท่าน อุ้ยเจ็บเจ็บ บ้านก่อน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สวย สวย เกมดีเฮียที่ป้อมดีคุย ดี โอ้ยนึกว่าจะแพ้ไอ้คุย นะครับก็การเล่น support ที่ดีนะครับก็คอยซับเพื่อนนะครับตลอดเวลาอย่าทิ้งเลนนะครับอย่าห้าวเหมือนผมนะครับอันนี้ก็ เป็น support ที่ดี มั้ง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมครับ เจอกัน part หน้า part หน้าไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีน่าจะ support ไม่ก็ fighter เจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆ